สวัสดีทุกคนคลิปนี้เฮาสิพาทุกคนมาเลาะเบ,บิ่งอ่าสองฝากทางตั้งแต่อนุสาวรีย์เนาะจนไปฮอตพุ่นเขตเศรษฐกิจพิเศษเบิ้งทัดหลวงซึ่งเฮาสิพาทุกคนอัปเดตเบิง่งการพัฒนาของตงัวเมืองเขาลงไอจันนอร์มานี้กัจังจุดที่เฮาอยู่ในตอนนี้ก็เป็นอุรุสาวรีย์หรือว่าประตูสายข้างน,นอกคลิปนี้จะเป็นคลิปที่พาทุกคนอัปเดตเบิง่ง ความคืบหน้าหรือว่าบุคคลควาคืบหน้าเราครจะเนาะเพิ่อการพัฒนาของตัวเมืองเราพราลงจันทร์ว่าจะมีการพัฒนาไปน้อยรายําได้ไปีกวันีลราคาจะเป็นอีกอันนึงก็จะเป็นการแนะนําเส้นทางในการไปหาเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงทัดหลวงหรือว่าอีกอันนึงก็คือจะเป็นจุดเริ่มต้นของทางด่วนไม่เล็กหนึ่งซึ่งคจะเริ่มต้นจากเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงทัดหลวงไปจนฮอต ลงมาขายเนาะแต่ว่าคลิปนี้คลิปเดียวอลไรก็ได้ได้สามอย่างเนาะก็คือเจโฮจะหูเ้นทางจงากโนซาบารีแล้วประตูใส่ไปหาหาหลวงเนาะบริเวณที่เอาอยู่นี่จะเป็นบริเวณทางหน้าอ่ากระทรวงการเงินเนาะทุกคนตรงนู้นขวาเนาเมื่อกี้จะเป็นกระทรวงการต่างประเทศเนาะทุกคน จะเป็นกระทรวงการเงิน,นทุกคนตัวทางมาขวานี่เนาะเพราะงี้เมื่อนี้เราเห็นว่ามีรถจอดตากจากทางร้ายเนะาะเพราะบริเวณนี้จะมีองเงียนด้านหน้านก็คือเงียนเงียนจัดคอลเ,เลกต์เนาะเมื่อนี้อาจารพาทุกคนเล่นาตามถนนใหญ่เนาะก็คือเอาสิบุได้พาเข้าซอยซิกแซกไปเพราะว่าหลายๆคนอาจจะบังคับกันเข้าซอยเนาะอะไรว่าสิบ้าทุกคน แล้ตามจะทางง่ายเนาะตอนนี้จะเป็นถนนนองบอนทุกคนเจาเห็นทางหน้าจะเป็นไฟแดงเนาะเราจะพาทุกคนขี่ซื้อไปไฟแดงตัวน,นี้สีเหลียบตามเรียบตามเลือนมาทางที่ว่าเรียบเดินทะหลวงไปตัดไปชู้ไฟแดงท่าหลวงแล้วก็สีเหลียวขั้วขึ้นไปถนนกับแพงเมืองเพื่อจะมุ่งหน้าไปห้า ไอเทคหรือว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงทาาหลวงเนาะว่าในทุกมือนี้กาะชาวิทยาการแลาวกร่กันแล้วก็มีการพัฒนาไปายได้ทุกคนอันเคยที่เคยมาในช่วงสี่ห้าปีหลังมาเทียบเทีปัจจุบันนี้มันว่ามีการพัฒนาไปลายทุกคนก็มีบ้านงานบาิสุทธิมีการก็สร้างขึ้นใหม่เป็นอาคาร ต,ตั้ง่างบริษัทหรือว่าห้องแหมต่างๆก็ก้ากมมีการก่อสร้างหรือว่าปรับปรุงขึ้นใหมหล่หละบริษัทเนาะตัวที่เอาอยู่นี่จะเป็นไฟแดงน้องบอลเนาะทางหน้าทางเบื้องซ้ายาข้ามไฟแดงมันจะเป็นส่วนสาธารนณะสะพังเลนหรือว่านอกสะพังเลนแต่อยู่กันแต่ก่อนตัวนี้จะเป็นอันนั้นทุกคนเป็นส่วนเยาวชนทันว่าเนาะ แต่ว,ว่าส่วนดอกไม้แดงมาคนอาจจะหูนแนวซื้อนะหลายคนแต่เนา่าัยรุ้นสมัยก่อนหรือว่าเด็กน้อยในยุคก่อนที่ว่าเกิดทันจะจะหูดีบริเวณนี้เนาะเพราะจะเปลี่นบอนลลินของเด็กน้อยเนาะเทาทิตยึงก็จะกับใพ่อเม่มา,ามาเที่ยวมาก่อนแต่ปัจจุบันนี้มันก็ยังเห็นเป็นส่วนสาธารณะแต่ว่าบอล วอนที่กระเจ้าขี่รถซิง่งรถอย่างแต่ก้อนนะขี่มาหมดวอนเป็นเดินอยู่วันนั้นแต่นี่มันกระเจ้าได้เห็ดเป็นหนองก็คือเป็นหนองหนองสะพังเลนมันก็มีเห็ดอ่อวันวันนากย่นายครับทางบางข้อข้านี่นจะเป็นอันนั้นทุกวนตลาดตลาดขายของกินเนาะอันนี้ก็เป็นตลาดขายของกินที่ว่าไงอีกตลาดหนึ่งจะเรามีครบทุกอย่างอะไรจะกินทา,างบางแานจะเป็นเดินทั้หลวง ตอนนี้เรามาเวลา12โมงทุกคนอาจจะมีแสงสะท้อนจากคอนโซลน,นาขึ้นมาหาแวนก็อาจจะเข้ากองเขาก็ต้องขอโทษขออภัยนะเพราะาอาาบได้มีในบางเนาะก็เลยให้เดชส่งใส่คอนโซลน,นาแล้วมันก็เป็นแสงสะท้อนขึ้นมาอาจจะขึ้นในบางช่วงแหละเนาะ อันนี้ก็จะมีแย่กันบ้างครับที่ซื้อไปต,นตุนถนนกับแพงเมือง,งเดียวคือวากับเป็นซีสังบอนเนาะนี่จะเป็นอ่าเป็นทางมีมากหลายๆคนจักงูเนาะอยู่ทางเดินทะหลวงเนี่ยเมื่อก่อนจะมีเหนตู้ไอเทียมที่นี่น้ำทุกคนแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นก็ได้เขาบอกแล้วนะต้องรอท่ารถเพิ่นไปก่อนทางเตอร์ไซค์นี่จะเป็นอ่าทุกคนวันนด ถ้าหลวงไตเนาะซึ่งภายในนี้จะมีพระใหญ่อยู่ห่างในนะเนาะเกันว่าเป็นวัดหนึ่งที่สร้า,าวเล่าเขาให,ให้กันเข้ามากราบไหว้บูชาเนาะซึ่งเราไดเห็นโดยเฉพาะมันช่วงยามปีใหม่ลาวหรือว่าสงการานต์เนาะเขาก็ได้ลงไปในช่องเขาค่ะไปเดินเบิ้งในช่วงปีใหม่ลาวที่ผ่านมาขนาดว่าเป็นช่วงโควิดกันยังเห็นคนให้ใหกันมาตัก อ่อแห่กันมาส่งพระรลายเนาะเพราะวันนี้น่าจะเป็นมือบัรศินนะบพราาเมื่อกี้เราเห็นข้างวัดก็จะขายเอ่อขอกเบงเนาะเพราะว่าทุกๆบัญศิลก็จะจะไม่าขาดเสื้อผ้าก็จะได้อเอามงเบงมาขายมาขายอยู่ตามจังหวัดเนะอะบริเวณนี้ก็มีแต่เครื่องหานแค,ค,นนเคนเ่เครื่องคนทำแค้เครื่องเฟอร์นิเจอร์เงินเครื่องตกแต่ง งคนเนาะขัะ่วขวานี่จะเป็นตาาลาดหลวงพาซาเนาะทุกคนจะเป็นอาห้างเนาะเป็นทางสตัดสินค้า,า,าและหลายคนก็นอาจจะหงจักแล้วเนาะเดี๋ยวข้อนี้เอาเชเลี้ยวขวั่วไปทุกคนเพอนที่ซื้อก็บจข้ามไปทางหัวขวานเนาะทุกคน เราเห็นอยู่ข้ามไปไฟแดงแล้วอยูมขวจะเป็นอะไรบางซื้อบงปัจจุบันนี่มีอย่างเนาะมันจะเป็นทัทดดหลวงสแควร์เนาะบงปัจจุบันก็จะเปลี่ยนซื้อไปใช่อย่างก็จะเป็นห้างซัพสินค้าคือการกับตูนยูิถึงเมืองกินแหละตอนนี้เราได้เลี้ยวเข้ามาทางถนนกำแพงเนี่ยเนาจะเห็นมา,าขายเครื่องขายเสื้อผ้าเริ่มใกล้กุจินแล้วทุกคนกจ็จะมีการเอาเครื่องมาขายแบบเครื่องสีแดง แลก็จะจะมักสื่อใส่นะใช้นิยามแบบจีนแล้วก็ไม่ไม่จีน,จนมุริเวณนี้ครับมุขกว่จะเป็นอ่ทั้นหลวงใต้เราคนใกล้สิ่เขา้องแก่แล้วเนะาะคำอุตส่าห์นี้จะเป็นงนานของอดีตประธระานประเทศเก้านั่นก็คืออ่ท่านของท่านจุมบุีสัญยาสอน ไปทางไอเทคหรือว่าไปทางเเศรษฐกิจพิเศษบึงท่าหลวงเนาะ,ะเป็นการอัพเดตสถานการณ์หรือว่าสภาพในปัจจุบันให้ทุกคนเห็นเนาะเวลานี่โมงนี้การรถอาจจะปฏิติดปาไไหนเพราะว่ามันกับโมเนโมงเร่งด่วนก็คือเป็นโมงเวลากินข้าวเนาะสิบสองโมงตอนนี้ถ้ามาโมงเร่งด่วนเนี่โอ๊ยอาจจะโบ บวัยวันนี้ได้ทุกคนรถติดบ่เลยอันนี้บริเวณเนี่ยบาะว่าบพรว่าจะไปบริเวณไหนถ้าเป็นโมงเล่งด่วนโมงเข้าการโมงเลิกการทุกคนในขั้นตอนการเราจะรถติดหลายเนาะเพราว่ามานอกโมงเข้าการหรือว่าเลิกการกันสีเบาๆไว้รถเนาะข้างหน้าเช่นอ่าสูนโตโยต้าทุกคนนะหางมือซ้ายนี่ก็แม้ถ้าเข้า อาเซียนมอเนาอซึ่งอันนี้มันจะมีอาเซียนพาร์ทเก็คือมันจะเป็นพัตคานนะทุกคนพัตคาร,ร,ราาให้เซาจักงานดองหรือว่าจัดงานางๆต่างๆเนอะแล้วก็จะมีตมึกตอาเซียนมอก็จะเป็นตึกให้เซาเป็นหานขายหานาเครื่องต่างๆแล้วแหละ ตัวย่อเครื่องอยู่ตอนตนี้จะเป็นะแนกส่งกันเงินกัรหลวงเนาะถาทุกคนมาฮอดบ,บริเวณนี้ก็จะเห็นตึกมีตึกง,ง่ายกระเจ้ากอหลังสร้างอยู่ไกลแหละใกลใกับไอเต็กเนาะอยู่กงกันขามกับตลาดหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ลาเมาบริเวณนี้นเจะเนาะมีการพัฒนาหลายทุกคนจากสี่ห้าปีหลังเนาะถ้าใครได้เห็นก็นจะว่า เราเอามีการพัฒนาไว้ได้ทุกคนเรียกว่าเป็นว่าประเทศกำลังพัฒนาหลายบริษัทหรือว่าไล่กศวนี่ที่ทุกคนนะครับการก่อสร้างงานในย่างก่างตานั้นจะมีการปรับปรุงไม่มีที่มีอย่างเข้าไปเห็ุปรับปรุงให้มันดีขึ้นให้มันงามขึ้นอย่างที่นั่นจากอุปก่อนจากมือซ้ายเราจะเป็นไอเทคนะทุกคนเป็นไอเทคหม้อเป็นสูตรกับคาราไเตกันนะเนาะจึงอาหารในนี้มัน คันเฮาจเจอบวชิธวันเสาร์เนาะรุ่งรุ่งวันเสาร์ก็จะมีการเปิดตลาดผักปลอดสารพิษอยู่ในเดินจอดรถของไอเคคอาาด็กกับไอห่านกี่เดิมามสี่สามสี่สเตชั่นะน,นะเนาะโอ้ยคอแห้งก่นอนนะท่านตอนนี้เอาการเชียฮอตไฟแดงเดี๋ยวว่าซีแยก ขันเรียวขว่กศสีขึ้นไปทางพุนทันทุกคนไป,ไปซื้อกับเป็นถนนกําแพงเมืองไปทางคนแหละไปทางอนก้อยเนาะส่วนคลิปนี้เอาชิพายทุกคนไปตามที่ฮาวเวาก็คือเอาศิเรียวซานี่เข้าไปเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงทาดหลวงเนาะซึ่งเอาศรีไปปิดคลิปอยู่ในฮนอยู่เขาอาจจะปิดคลิปอยู่บริเวณจุดเริ่มต้นของทางด่วนหมายเลขหนึ่งซึ่งาในปัจจุบันนี้ ่าในเขตเ,ขเศรษฐกิจพิเศษมนคะรหลวงอยู่ในบริเวณนี้เป็นการยังบานได้เริ่มก่อสร้างมาสำหรับทางด่วนแต่เพิ่นได้เริ่มก่อสร้างอยู่พูนอยู่บริเวณเส้นทาง450ปีขึ้นไปหางบรรสายเราไปหา่าทางรถไฟเราจีนนะั่นละกัจากทาง450ปีลงมาฮอดบริเวณขัวน้องเนี่ยมันก็นมีการก่อสร้างไปาบางส่วนแล้วเนาะมีการปลุกเบิกหน้าที่ยังต่างๆอะไรเนาะ กถือว่าช่วงนี้ก็ยังลดละทุกคนเพราะว่าก็สว่างมองกินข้าวแล้วก็เรกวากำลังสื้ข้าวกันะทีแต่ว,ว่ามันบ่รถบนานเนี้ยพอมองเร่งด่วนก็นคือมองขา้าวกันตอนเช้าแล้วก็เลิกกันตอนเลงโอเคทุกคนตอนนี้เราเลี้ยวขวาเข้าไปโอเคเศรษฐกิจพิเศษมึงต้หลวะว่าเขาได้ยินเสียง,งรถกู้ไฟสายมึงน่าจะบปลี่ยนทางเอาแล้วเปลี่ยทางเาอาตรงไอรีขึ้น สวัสทุกคนอ่าสเกี่ับเศรษฐกิจพิเศษบึงท่าหลวงเราก็ได้ลงคลิปไปในว่างเดือนก่อนเนะาะเดี๋ยวเราชิตทิศทามเพิ่งคันว่าเพิ่นมีก,า,การก่อสร้างไปหลายแล้วพัฒนาไปหลายแล้วก็สิอัปเดตให้ทุกคนเบิง่งใหม่แต่ว่าถ้าว่าอยากเห็นปฏิบัติจริงก็ไปเบิ่งคลิปเก่าก่อนเนาะอันนี้จะเป็นบริเวณประตูโค้งทางเข้าเเศรษฐกิจพิเศษบึงทานหลวงเส้นทางตัวน,นี้เพิ่นธุเฮ็ดขึ้นมาภายใต้โครงการตรัวนี้แหละของอ่า เศรษฐกิจพิเศษเมืองทัดหลวงเพิ่อนก็ได้เอ็นว่าปล่อยให้ประชาชนได้เที่ยวไปมาก็คือว่าสะดวกอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในเขตนี้หลายขึ้นได้ทุกคนเพราะว่าจากในเมื่อก่อนเนาะแล้วสิเขาไปทางในเมืองคือต้องเวียนไปพู่นทางหัวขัวเนาะเขาไปทัดหลวงแล้วก็อีกทางนึงคือคุณต้องแหละไปซ้อโดนก่อยเดี๋ยวไปทางบ้านนอนเชียงดาวเนาะแต่ปัจจุบันนี้เป็นเส้นทางตัวนี้ก็คือว่าเป็นทางที่ง่ายให้ประชาชนได้เที่ยว ก็เพื่อเป็นการระบายรถระบายความออัดของรถได้หลายเติบได้ทุกคนเนาะทางเพื่อให้แหละทางว่างก,กว้างเนาะแต่ว่าเิ่นคือเขาเห็นนะเป็น,ปน,ปนทางนี้เิ่นท่อมบึงอะไรยังอาจจะยังปรนเนปยนไปไน,นอาจจะยังมีบปหลุกบปโน่นเนาะบางนาหน้าเช่นคนสร้างตึก่ใหญ่ทุกคนกคน็กำลังก็สร้างมีบริษัทก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆมีบริษัทเข้ามาลงทุนเรื่อยๆเ,เนาะ เกิเศรษฐกิจพิเศษบึงทัาหลวงคือในช่วงคขาเอชื่อบุคคลน่าจะประมาณเดือนสิบของปีที่ผ่านมากายเห็นเป็นมีการเซ็นสัญญาเรื่องเกี่ยวกับบริษัทที่เขามาลงทุนอยู่ในเศรษฐกิจเศรษฐกิจพิเศษบึงทัาหลวงเท่านี้แหละเนาะกายได้ว่าเป็นข่าวดีในการพัฒนาของโซฟอลาห้อานี้ ไปทางนี้อาจาจะใส่แปลกๆทุกคนคือเห็นทางหน้าใช่ปะไปซื้อถนนขมวยเลี้ยวซ้ายถนนบริกรรมใส่มันจะใส่เห็นแปลกๆแบบผมงงไปนะครับแบบงงๆทั้งหน้าทางนี้จะเห็นว่ามีอันทางแง่ข้าไปบางซ้ายทุกคนทางตัวนี้เข้าไปว่างงามเลยทุกคนพระเจ้าฮะกระเฮ็ดไม่เลียวช่องทิตย์ก้อนนี่แหละคันทังเที่ยวภูผีน้ำพ่อาทิตย์ก้อนเอามาลินก็ได้เห็นอยู โ okay, อเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้มาฮอนี่เากัสชิคอปิดคลิปซำเนีน้เนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าวา่าเพืได้เบิ้งมาจนฮอนฮอยูนอ่นี่กับฝากกดไลค์กดซับสไครป์ซองของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้แจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆนนเนาะบริเวณทางหน้านี่กับจะเป็นเอิน่าข้างข้างอาคาตรตัวนี้ทุกคนจะเป็นจุดเริ่มต้นของทางด่วนเอ่อเบิ้งจากเบิ้งท่านหลวงไปหา่าดงมะขายเนาะ เดี๋ยวลาลี่อาร์เราจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ทุกคนเบิง้งเดี๋ยวชิช้โดนบินเกียร์ผ้ามุ้งสูงให้ทุกคนเบิง้งว่ามันสีเลี้ยวทางว่าที่ไหนล่ะเขาจะมีเขาจะมีแตี๊ยมแล้วทางให้ทุกคนเบิง้งเพระาะว่าเขาก็ได้แผนที่มาที่เพิ่นได้เอาลงในไฟลปไฟล์โครงการเพิ่นเนาะงั้นแล้วทุกคนสจหรับคลิปนี้กะนที่ข้อพิสูนิไปแล้ว